มันจะพูดของ
สุกแล้วสุกแล้วเร็วๆ ไม่ไหม้ ย่างไม่ไหม้
ขึ้นยังว่ามันสิได้ทาง
ครบหรือยังของเขาเสียนะ
สอง สี่
ห้าหกเจ็ด
ไปทำแปด ห้อง
เติมเต็ม
เก้า
ของเขาสี่อันป่ะ
โดย
อันนี้ของเขาป่ะ
แม่นอันนี้ของเขา
ยาสีขาว
เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมนี่มาดูใกล้ๆ อันนี้ย่างสดๆร้อนๆนะจ๊ะ ลูกชิ้นย่างร้านสาววรรณนั่นเอง มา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 กิน ยังอีกสิบไม้เนาะ ยังย่างอยู่ นี่ อันนี้จะเป็นมะม่วงสุกอันต้นของคุณยายมันสุกแล้ว ย่างอีกสิบไม้ มื้อนี้มีหยังแน่สาววรรณ
สบายดีมื้อนี้มีลูกชิ้นแล้วก็มีปิ้งลิ้นปิ้งหัวใจจ้า
ปิ้งลิ้นปิ้งหัวใจแต่ไม่มีนมวันนี้
มื้อนี้บ่มีนม
อืม
นมเบิด
สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดียามแรงๆพี่น้องจ๋า
สบายสบายดีป้าลุง
สบายดี
โดนๆจะได้มาเทื่อนึงพี่น้อง เพราะว่าตั้งแต่บ่มีเป็นเบาหวานมาเนี่ย บ่ค่อยได้มากินหยังเลยเมื่อก่อนนะว่าแต่อากาศร้อนเนาะเขามากินขนมมากินเค้กมากินน้ำเย็นๆซุมื้อนี้บ่ได้กินหยังแม้กระทั่งพวกนี้น่ะมันเป็นประเภทแป้งประเภทหยังก็ยังงดเด้ เอากินแม่ผ้าเลือกเอายังๆอีกอยู่ ฮ้อนฮ้อน สาวแสงปิดร้านพี่น้องจ๋าวันนี้นางไข่นางบ่สบายนางหนัก นางก็เลยขอหยุดหนึ่งวัน ไปหาหลังจากที่ไปหาหมอมานางก็นอนอยู่เนาะเป็นไข้หวัด หลายคนอาจจะว่ามันติดต่อกันติดต่อกันจริงแต่ว่า
นั่งบ่ได้พักผ่อนหลายมื้อ
บ่มีนี่ก็บ่ได้มามาใกล้นางเด้เออ แต่ว่ามันก็ ซุมื้อนี้เพิ่นก็เป็นตอนนี้แม่น้องเหมย
นอน
นอนไข้อยู่น่ะเบิดมื้อ
อ้าว
เนาะ
มื้อเช้านี่เห็นไปหาหมอ
ไปหาหมอมาแล้วก็นอนอยู่
<laughs> แต่ละคน
เป็นหวัดแล้วก็ไข้หวัดนั่นล่ะแต่ว่า แต่ว่ารอบนี้ข้อยคิดว่าหนักเด้
ไผก็เป็นหลายมื้อ
จักมันเป็นไข้หวัดหยังแต่ว่า ผู้ใดก็เป็นหลายว่าเด็กน้อยผู้ใหญ่ เนาะแต่ว่าล่าสุดเห็นอำมาลาแบบ จามไอซิบไอซิบตั้งแต่พุ่นน่ะ นางก็เริ่มเป็นแล้ว เยื่อไฟฟ้า เผ็ดบ่บ่จำบ่ เผ็ดบ่
ฝ่าเราบ่กินเผ็ด
เริ่มเป็นเบิดบ้านแล้ว คือบ่มีกับอำมาลานี่ก็บ่เคยใกล้กันเด้บ่เคยได้คุยกัน แต่ว่านางก็เริ่ม เริ่มเป็นหวัดแล้ว เป็นหวัดเป็นหวัดฤดูร้อนเนาะ ไส้กรอกซีดแซ่บบ่ทำ
ลวกปาก
มันสิหอม
ชีสลวก
หอมไม่ได้เอื้อม
นี่จ้ะ
มันหอมเนย
นี่เด้อใหม่ใหม่ในนี่นี่เนาะ
มาอีกแล้วนะ มากินผ้านี่ยิบรถเนี่ยเสียบเนี่ย ฮ้อนฮ้อน เดี๋ยวสิเอาออกไปจะไปเล่นน้ำนั่นนี่
อุ้ยเฮาก็อยากลิ้น
บ่ไหวเนาะ น้ำเต็มสระเป็นตะเย็น
ตะกี้คิดว่าปีนี้สิบ่ได้ลิ้นน้ำนองและน้ำบกแห้งช่วงนะ
น้ำเต็มเดี๋ยวมันล้นมันเริ่มล้นแล้ว
เด้
ไปวันประสูบอ่างน้ำไปซื้อน้ำแข็งมาจากกระสอบหนึ่งเทใส่
บ่แม่นฝนบ่ตกมื้อน่ะมันใสแล้วมันใสแล้วทีนี้ฝนตกมื้อน่ะมันเลยอยากขุ่น
กลับเข้ามาสูบเอานั่นเด้ รถมาดูดเอาไปบุญบั้งไฟบ่ได้หลายเทื่อนะ บกลง
มันหอมเนย กินเพราะหายอยาก กินได้มัน ช่วงนี้ งดประเภทของหวานน้ำตาลแป้ง แดดส่อง
คือมีหมดวะ
เผ็ดบ่ปะ บ่ได้จิ้มน้ำจิ้มบ่ คันเผ็ดแล้วอย่าจิ้ม คันบ่เผ็ดแล้วกินโลด ผักแก้มมันก็แม่นมักถั่ว
อย่างอื่นหมดนะคะ ตลาดตะลียังบ่ได้ไปได้บ่มีกะลำตะลี ปิดร้านไปหลายมื้อ
สาวแสงก็หังก็ปิดห้าน นางงดรับออเดอร์เค้ก
สุดละ
งดรับ บ่ไหวไข่
เฮ็ดอะไรกะเจ๊นะ
เอาไว้อยู่โต๊ะ
สรุปทั้งหมดจังไม่นับเยอะ
ลูกชิ้นเป็นเศร้าไหม
เอออันนั้นอัน พอดีเป็นสามสามสิบมันละวะ
อืม อันข้าวค่ะเจ้าก็เอาซิปบอก
อืม
แม่ค่ะบ่ได้นับได้
อันเก้านะอันละอย่างละสิบอันไม่อีกสิบเป็นสามสิบ ห้าบาทท่านผู้ชม
กินจน
อันละห้าบาท เนาะ สามสิบไม่เท่าไรทำ
หกสิบบ่
ห้าสามสิบห้า เงินบอก เออบ่แม่น ห้าสิบห้าสิบร้อยห้าสิบเออ ร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวจะซิมเบิ่งลูกชิ้นอันนี้ลูกอันนี้เป็นลูกชิ้นอย่างลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมู
สิบปะ
มันบ่เป็นปลานะหนู
มันเป็นลูกชิ้นเนื้อ
เนื้อ ถ้าปลามันอีกแบบหนึ่ง
แซ่บใดอันเนื้อเจ้านี่ หอมพริกไทย
เป็นยังมาฟ้าคือเหือย่อยสะใส ไปเล่นใส่ ซีมอนบ่อยู่ซีมอนไปใส่ ไปต่อนก โอ้
อืม
ลูกชิ้นเนื้อแซ่บ
พระชีระเบิด อืมอืม จั่วมา
มะม่วงหอม มะม่วงอกหลองอันของคุณยายกับซุกอะไรพี่น้องมันหล่นแล้วเนี่ย ม่วงเอิกหล่อง เนาะเจ้าของเพิ่นยังไปปฏิบัติธรรมอยู่ อันนี้มะม่วงหอมนี่แซ่บ
อืม
มันสุกแล้ว พาไปเอามีดแม่ก่อนเด้อ จับดีๆเด้อมันสิหลุดสตีน
หอนเด้ซีบอกว่า
เอามา ห่วยเป็นตาญาติเด้อเฮ้ยแทงสลูสลูมาใส่
ซีระเบิดได้ครับ
นานๆทีจะได้เข้ามา เมื่อก่อนนะมาดูอยู่พี่น้อง แต่ซุมื้อนี่ก็ กินหยังบ่ได้แน่แล้วก็ บ่ค่อยมาแล้ว นานๆที จะพาเด็กๆมากิน พอดีเห็นน้องฟ้าเล่นอยู่นี่ก็เลย เอิ้นมากินลูกชิ้น ว่าสิออกไปเล่นน้ำอยู่มันฮ้อน เป็นหวัดไม่ให้บ่เป็นหวัดตืมบ่ ก็บ่แม่นว่าเป็นหวัดเป็นไข้แต่เฉพาะในบ้านบ่มีเด้ บุคคลทั่วไปก็เป็นไข้เบิดบ้านเบิดเมือง เด็กน้อยก็เป็น อากาศมันร้อน
ลูกค้าก็ได้ ปิ้งแล้วเพิ่นบ่มาเอา
แล้วไปฉีดยาบ่
เจ้านี่นะ
แซงนะ
แม่นไปฉีดสองเข็มแล้วก็ให้ยากินมานะ
แซงนั่นไปฉีดยาสองเข็ม แม่น้องเมอก็ไปหาหมอมื้อเช้านอน เล่งเงงอยู่ไปก็บ่ได้
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นวิ่งเข้าไปพ้อเพิ่นมื้อเช้าอยู่เฮือนหมอนะ แล้วมาแล้วไข้บ่
ไข้
ย่านจะลืมกันเนาะอันเป็นนะ
บ่มีเป็นมา สี่ห้ามื้อแล้ว มะม่วงหอมบ่ได้เละเด้ มันสิหอมๆ สามสิบไม้ จะซิมอีกลูก ย่างย่างแหมๆกรอบๆ เอาไหมป้า ป้าไปบ่ไปเล่นน้ำ ฮะอยู่หน้าข่อยออกเยอะ ไปเยอะ
เดี๋ยวเขาสิมาส่ง
ไปเล่นน้ำข่อยน่าสิเขามาส่งไปบ่
บ่ฮู้
หึ ยังนะ
บ่ฮู้
สิไปอยู่ซะ
บ่
บ่
ไม่ไป ไม่เจอกับไป
หลังเถื่อ
ไปเล่นน้ำ เดี๋ยวข่อยสิมาส่ง อากาศมันร้อนมันไปแช่น้ำคือสิเย็น
เสือเปียก เสือเปียกเลยครับ
เสื้อเปียกมันคือร้อน มึงในเหือน่ะสะสะคือบ่ตัดผม บ่
อืมไป
สิเอาไว้มัดบ่หรือเอาไว้เปีย คือบ่ตัดจ้ะ ลูกข้างบ้านพี่น้องนี่ ติดกัน เนาะ แต่ยังน้อยนะ ขาวๆอ้วนๆซุมื้อนี้ใหญ่แล้วก็ผอม
ด่าเด้
กินได้ไหมนี่ กินแล้วว่าสิออกไปเล่นน้ำอยู่ มันร้อน เนาะ ไปแช่น้ำคือสิเย็น เพราะซุมื้อนี้น้ำมันหลาย น้ำเต็มสระ ย้านแต่เป็นหวัดตึม
กันจะเบิ่ง เอากันมา ไปทำจะเบิ่ง เอากันมา
ผ่าห้องนะ คำมาแล้วว่าแต่ฝนสิตกก็บ่ตก
มันจะอยู่
เอาลูกค้ามาสั่งปิ้งไว้คือบ่มาเอา
ถ้าอยู่บ่แซ่
จักหน่อยเขาเจ้าอะ
ตอนมาเอาเพราะว่าฟ้าวฟ้าว
บมันตกมันอยู่ครับ
ตอนนี้บอกว่าจักหน่อยสิมา
ปาด
เคยมีคนสั่งและเทแต่บ่มาเอาตื่นยามมื้อเช้ามายังหอยอยู่บ่อนเก่า ลูกค้าก็ได้
สั่งไว้เลยยืมลืม ยายรับจากน้ำใช่ไหม
โอ้โอ้ลุ่มละ
มันสั่งง่ายนะ
แต่สิเดี๋ยวจะมา เราไปถึง ให้ทำ มันบ่ให้เบิดมันออก
ฤดูมะม่วง เริ่มสุกหลายแล้ว ป้า ยังเหลือสิ่งสุดท้าย เป่ายิงสุบเอาครับทำไปเร็ว เป่ายิงสุบเอา เอา อย่าเผากิน เอาหนึ่งบ่บ่เอาไม่ไม่นี่นี่เฮ็ดแล้วนี่หนึ่งสองสามแบบนี้หนึ่งสองสาม อย่าพาเอาพร้อมกันเลย หนึ่งสอง
เออ
เอา
เอา
ค่ะ
เอาจบดี
ไอ้ใส่นางเข้ามาอีกไอ้บ่เห็นโอเคนางแบบนั้นแหละลูก
อันสี่ละกำ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ตี นิ้วกลางเอา
แน่ เอาฟ้า
อิ่มแล้ว
ว่า
แล้วพี่น้องจ๋าแม่นี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วท่านผู้ชมสบายดี
สบายดีเด้
ป้าโกงมาเลย
อ ขอบใจเด้อจ้าที่มาอุดหนุน